ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยผมอยู่นี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วย
เจน สงสัยงานนี้คงจะหนักแน่นอน
ใจเย็นก่อนนะ ตั้งสติไว้แล้วเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเรากระจายกันค้นหาดีกว่าแต่อย่าแรงมากนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวซ่ามันจะตกไปทับคนที่อยู่ข้างล่างอะ ไป
ไป
มีใครอยู่ไหม ถ้ามีตอบด้วยนะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยผมอยู่นี่ ใครก็ได้ช่วยที
ฉันชื่อเจน ฉันเป็นนักกู้ภัย พวกคุณสงสัยไหมว่าทำไมผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันถึงสนใจมาทำงานเพื่อสาธารณะแบบผู้ชาย ก็เพราะสังคมทุกวันนี้พร้อมที่จะพังทลายจากการทุจริตคอร์รัปชันของนักการเมือง ก็เปรียบเหมือนกับตึกที่ไม่ว่าภายนอกจะดูสวยงามแค่ไหน แต่ถ้าโครงสร้างภายในไม่แข็งแรงและถูกโกงกิน ตึกเหล่านั้นก็พร้อมที่จะพังลงมาได้ทุกเมื่อ แล้วคนที่รับเคราะห์ก็คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ซึ่งอาศัยอยู่ในตึกอาคารเหล่านั้น คุณอาจจะคิดว่ามันไกลตัว แต่จริงๆมันใกล้ตัว สังคมเราทุกวันนี้นับถือคนมีเงิน คนมีเงินคือคนที่ถูกเสมอ ไม่ว่าจะทำผิดแค่ไหน ก็ใช้เงินกลับผิดให้เป็นถูกได้ ส่วนประชาชนที่ไม่รู้เรื่อง ก็ต้องมารับผลกระทบจากการทุจริตคอร์รัปชันเหล่านั้น ในเมื่อสังคมเป็นแบบนี้ ฉันจึงต้องลุกขึ้นมาปกป้องตัวเอง และปกป้องคนอื่นอีกด้วย
ผมว่าทำเลแถวนี้ดีมากๆเลยนะ
ครับ มันก็ดีครับท่าน เพียงแต่ว่าชาวบ้านนะครับ ยังไม่ยอมขายที่อะครับท่าน
เอ้าก็เห็นแถวนี้เขาสร้างอะไรกันต้องเยอะแยะเนี่ย
อ๋อไม่ได้ครับท่านไอ้ที่เราจะไปสร้างอะครับมันเป็นพื้นที่สาธารณะครับแล้วก็มีชุมชนอยู่อะครับท่าน
จะไปยากอะไรแล้ว
แต่ที่มันยากนะครับท่านก็คือตรงนั้นนะครับมันเป็นพื้นที่สาธารณะครับท่าน
อ้าวงั้นเราก็สร้างให้มันหลบพื้นที่สาธารณะซะสิ
อืมเกรงว่ามันจะเป็นปัญหาครับท่านไอ้พื้นที่สาธารณะนะครับท่าน ทางเข้าอะครับ มันเป็นทำเลทองอะครับท่าน
อย่างนี้คงจะต้องพึ่งคุณแล้วนะ
เกรงว่านะครับท่านมันจะยากครับ เพราะพื้นที่สาธารณะเนี่ยครับมันเป็นของหลวงอะครับเอกชนไม่สามารถก่อสร้างได้
ยากไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
คงไม่ได้ครับท่าน
นี่ ถ้าโปรเจกต์เนี้ยผมสำเร็จนะผมจะได้กำไรเป็นพันๆล้านเมื่อถึงตอนนั้นเนี่ยพวกนักการเมืองก็จะแห่มาเข้าพรรคผมและเมื่อสมัยหน้าผมได้เป็นรัฐมนตรี คุณก็จะได้เป็นผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการเชียวนะคุณ คุณเองก็อายุมากแล้วนะ ควรจะมองอะไรให้มันไกลๆซะหน่อย ไม่งั้นคุณได้เป็นรองผู้อำนวยการแบบนี้ไปตลอดชาติแน่ๆ ถ้าไม่มีผมหนุนหลัง
ท่านรับปากนะครับ ถ้าท่านเป็นรัฐมนตรีจะผลักดันผมเป็นผู้อำนวยการนะครับท่าน
นี่คุณเคยได้ยินไหม ไม่มีสัจจะในหมู่โจร นี่พูดเล่นนะ พวกเราเป็นผู้ทรงเกียรติ พูดคำไหนคำนั้น
ครับท่าน สวัสดีครับท่านพยัคฆ์ครับ อืม
เป็นยังไงบ้าง
ที่ดินที่คุณอำนาจต้องการนะครับ ชาวบ้านไม่ยอมขาย ไม่ยอมออกมันเป็นทำเลทองอะครับ
งั้นเอางี้ เผาไร่ที่ซะ เรื่องเผาไร่ที่เนี่ย ผมถนัด ผมทำประจำ รับรองจับมือใครดมไม่ได้หรอก
เฮ้ย ฉันรู้นะพวกแกเป็นคนสั่งเผาไร่ที่พวกชาวบ้านน่ะ สักวันน่ะกฎหมายจะเล่นงานพวกแก
นี่เธอไม่รู้เรื่องอะไรจริงเหรอ คนรวยทำอะไรไม่เคยผิด คนจนต่างหากแหละที่ผิดเสมอ
ดูท่าทางพวกแกจะภูมิใจมากสินะกับเงินสกปรกที่ได้มาจากการทุจริตคอร์รัปชัน
คอร์รัปชันแล้วจะทำไม แค่มีเงินก็ใช้ได้แล้วกฎหมายไม่เคยเล่นงานคนรวย คนรวยไม่เคยติดคุก
คุกไม่ได้มีไว้ขังหมานะไอ้พวกกองกิน
โกงน่ะสิดีแสดงว่ามีผลงานไงไอ้พวกที่ไม่โกงแสดงว่าไม่เคยกินแสดงว่าไม่มีผลงานไง นี่เธอรู้ไหมตึกที่ฉันสร้างเนี่ยนะ สร้างงานให้คนจนๆอย่างพวกเธอเนี่ยกี่ร้อยชีวิต
ถามจริงเถอะพวกแกไม่มีจิตสำนึกกันบ้างเลยเหรอ นี่ถ้าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันน่ะป่านนี้บ้านเมืองเจริญไปถึงไหนแต่ไหนแล้ว
มันมีตัวแทนชาวบ้านนะครับที่ชื่อเจนนะครับเธอได้ไม่รู้ความลับที่พวกเราอะครับไปเผาไร่ที่ชาวบ้านนะครับ แล้วยังมาข่มขู่ ผมกับคุณอำนาจ ท่าทางจะพูดเก่งด้วยครับ
งั้นเอางี้ คุณเอามือดีของผมไปจัดการ คุณกับคุณอำนาจจะได้ปลอดภัย
คนรวยทำอะไรไม่เคยผิด คนรวยทำอะไรไม่เคยผิด
คุกไม่ได้มีไว้ขังหมานะ ไอ้พวกกองกิน
มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งอะครับ คือผมไม่มีสิทธิ์ ที่จะปลอมแปลงเอกสารที่ดินนะครับ ผมตำแหน่งไม่ถึง
งั้นคุณก็ไปเปิดข้อกฎหมายดูนะ ว่าตำแหน่งอะไร ที่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงโฉนดที่ดิน คุณก็ปลอมลายเซ็นคนนั้นซะ
จะดีอะครับ
ในประเทศเนี่ย มีใครทำอะไรผมได้บ้าง มีปัญหาอะไรคุณก็เอาชื่อผมไปอ้างซะ ไม่ต้องกลัวนะ ผมกับคุณอำนาจ ยังพันกันอีกยาว ทั้งโปรเจกต์ถนน โรงพยาบาลสะพานโรงเรียนท่าเรือแล้วก็ก่อสร้างสถานที่ราชการ รถดับเพลิงของหนีภาษีกรมศุลกากร ถ้าคุณยังรับใช้คุณอำนาจอยู่ต่อ รับรองว่าคุณสบายไปทั้งชาติ
ขอบคุณครับ
การก่อสร้างราบรื่นดีไหม
เรียบร้อยครับท่าน
ดีมาก ของที่สั่งทุกอย่างนี้ลดสเปคหมดแล้วนะ
รู้หมดเลยครับท่าน ไม่ว่าเป็นเสาเข็มเหล็กเส้นคานปูนนะครับท่านเราลดสเปคหมดแล้วครับท่านภายนอกเหมือนของเกรด เอ แต่ราคาเกรด บี ครับท่าน
อืม ดีมาก ฟังอย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อย เราจะได้เหลือกำไรเยอะๆไง
ครับ อืมครับท่าน
อ๋อแล้วอย่าลืมนะ ให้พวกสถาปนิกกับวิศวกรเซ็นรับรองมาตรฐานตึกให้หมดนะ
อืม
แล้วถ้าจะให้ดีนะ พาพวกเขาไปเลี้ยง กินกันให้อิ่มหนำสำราญสนุกให้เต็มที่เลย
อืมครับท่าน
นะ
เดี๋ยวผมไปบอกวิศวกรให้นะครับท่าน
ไป
เอกสารทุกอย่างนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายเพราะผมเป็นคนเรื่องเองครับ
อืม
และแผนงานทั้งหมดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม ผมเองอ่ะเป็นคนคิดเร็วทำเร็ว ถ้าลงไปดูหน้างานแล้วมันโอเค ผมเซ็นเลย
โปรเจกต์หน้านะครับเดี๋ยวผมจะวางแผนหัวประมูลอีกนะครับท่าน ให้มันเยอะๆให้มากขึ้นเรื่อยๆครับ
ถ้าโครงการนี้ผ่านนะ ผมไม่พลาดแน่
นี่ก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อยดีนะครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับ งานของเราได้รับมาตรฐานระดับสากลเชียวนะครับ
อืม
คุณก็คงเห็นแล้วนะครับ แถมยอดขายของเฟสนี้เนี่ย ลูกค้าจองเต็มหมดแล้ว
อืมฮึ
ผมว่าอย่าคิดมากเลยนะครับ มาร่วมทุนกับเราดีกว่า เรามารวยด้วยกันดีกว่านะครับ
ถ้างั้นเรามาเซ็นสัญญากันดีกว่านะครับ
อืม อืม ไอ้ไอ้นั่นรอยร้าวหรือเปล่าครับนั่น
ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของอาคารที่สร้างใหม่ครับ เดี๋ยวผมให้ลูกน้องจัดการทำการแก้ไขครับ
นั่นสิครับ วิศวกรก็ยืนยันจากปากแล้วนะครับผมว่าไม่ต้องกังวลหรอกครับเซ็นสัญญาดีกว่านะครับ ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ใครอะ
คุณอำนาจ ใช่หรือเปล่า ผมอุดมอยู่ตรงนี้
อุดมเหรอ คุณเป็นไงบ้าง
ขาผม ไม่มีความ รู้สึก เลย จริงๆแล้ว เรา สองคน ไม่น่ามารู้จักกันเลย ผมทำธุรกิจ เล็กๆอย่างสุจริต ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว บอกแก ไอ้อำนาจ มาชักชวนฉันเอาเรื่อง สกปรกแบบนี้
ไม่ใช่เพราะแกเหรอ ที่เห็นแก่ตำแหน่ง สุดท้ายก็เห็นแก่เงินด้วยกันทั้งหมดแหละ โถ่เอ้ย
โรงเรียนถนน ทางด่วนสะพาน อาคารตึก ที่แกเซ็นไว้ สุดท้ายได้ใช้เงินหรือเปล่า แล้วแก อยากเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอ เป็นไงบ้างล่ะ ต้องมาอยู่ใต้อาคารที่ ที่แกเซ็นไว้ ชีวิต กูพังก็เพราะ มึงคนเดียว
บางที เราโดนแบบนี้มันก็สมควรแล้ว ถ้าเราไม่ทุจริตคอร์รัปชันเราก็คงไม่ต้องมาเจอเรื่องบ้าๆแบบนี้
มาช่วยแล้วนะมีใครอยู่หรือเปล่าถ้ามีตอบด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยผมอยู่นี่ ผมยังไม่ตาย ช่วยผมด้วย <coughs> ช่วยด้วย ช่วยผมก่อน ผมยังไม่ตาย ช่วยด้วยมาช่วยผมก่อนผมอยู่นี่ผมยังไม่ตายช่วยผมด้วย มาช่วยผมก่อน
แกมันไอ้พวกเผาไร่ที่พวกชาวบ้านนี่ ไม่น่าเชื่อเลย ว่าฉันจะต้องมาเป็นคนช่วยพวกชั่วๆอย่างแกให้รอดตาย แกทำให้ทุกคนต้องสูญเสีย
ผมสำนึกผิดแล้วครับ เพราะผมขี้โกง เลยทำให้ทั้งตัวเองและคนอื่นต้องเดือดร้อน นี่ยังโชคดีนะครับว่าตึกยังสร้างไม่เสร็จ ถ้าสร้างเสร็จ มีคนเข้ามาอยู่ทั้งลูกเล็กเด็กแดงทั้งคนเฒ่าคนแก่ได้คนอีกมากมายต้องมารับเคราะห์กรรม
ใครบอกอะ ยังมีอีกนะ ผลของการโกงกินที่พวกแกมันไม่ได้ตกแค่พวกแกเพียงอย่างเดียวนะ มันมีอีกหลายเหตุการณ์ที่คนบริสุทธิ์มากมายต้องมาตายภายใต้การถล่มของตึกอาคารสะพานทางด่วน ก็เพราะการทุจริตคอร์รัปชันของพวกแก แกรู้บ้างไหมว่าคนบางคนน่ะเขาเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว บางคนเขาเป็นอนาคตของชาติ แต่ต้องมาตายเพราะการทุจริตคอร์รัปชัน นู่นตำรวจรออยู่ข้างหน้า ไปใช้ความผิดต่อในคุกแล้วกัน
การปราบปรามการทุจริตเนี่ยนะครับผมว่าเป็นมะเร็งร้ายที่ เกิดขึ้นประเทศไทยอย่างยาวนานแล้วก็ยากแก่การที่จะแก้ไขให้สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ท่านได้กล่าวไว้ดีมากครับท่านใช้หลัก สามประการในการปราบปรามการทุจริตท่านบอกว่าต้องรวดเร็ว รุนแรงและเด็ดขาด ถึงจะปราบได้ ยิ่งจะเป็นการทุจริตเชิงนโยบายก็คือเขาเป็นผู้ที่จะกำหนดนโยบาย ได้เอง ตามอำนาจหน้าที่ตนเองแล้วก็เอานโยบายตนเองกำหนดนั้นมากำหนด มาเป็นแผนงานโครงการซึ่งดูแล้วมันแนบเนียนมากเลย ต้องดูว่า สิ่งแรกเนี่ย ถูกกฎหมายไหม สิ่งที่สองต้องดูว่ามีอำนาจไหม สิ่งที่สามต้องดูว่าทำตามขั้นตอนไหม แต่ปรากฏว่าปปช.ต้องมาดูตัวที่สี่ก็คือต้องมาดูว่าบิดผันกฎหมายไหม ถึงจะรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าเขาวางแผนคิดไม่ดีตั้งแต่ จะทำโครงการนี้แผนงานนี้ เพื่อประโยชน์แก่ตนเองหรือพรรคพวกหรือเปล่า ถ้าเราดูแต่เพียงเป็นส่วนๆเราจะมองไม่ออกเพราะนั้นการทุจริตเชิงนโยบายยิ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายก็มาช่วยกัน มันถึงจะสำเร็จและจับกุมหรือดำเนินการหรือลงโทษได้กับบุคคลที่ ทุจริต ที่มีทั้งอำนาจมีทั้งเงิน มีทั้งบารมีทั้งหลายเนี่ยเราสามารถกระทำได้ครับ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องช่วยกัน นะครับ ไม่ปล่อยให้ทางปปช.ซึ่งมีหน้าที่ในการปราบปรามทุจริตทำเพียงอย่างเดียวเพราะไม่มีทางสำเร็จครับ ทำนองที่เขาบอกว่ามีแต่มือขวาอย่างเดียว ไม่มีมือซ้ายประกบร่วมด้วยไปไม่ได้ต้องทั้งมือขวาและมือซ้าย ช่วยกันทำถึงจะสำเร็จครับ